ในพระสูตรนี้พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้แผ่เมตตาจิต ทำความเป็นมิตรกับพญางูทั้งสี่ตระกูล เมื่อทำแล้วงูต่างๆทุกชนิดซึ่งเป็นบริวารจะไม่มารบกวนหรือทำอันตราย เปรียบเหมือนเราเป็นประเทศเล็กๆไม่มีกำลังจะไปสู้รบกับประเทศมหาอำนาจที่มีกำลังรบเหนือกว่า วิธีการที่จะอยู่รอดปลอดภัยทำยังไงเพื่อที่จะไม่ถูกลุกลานก็คือ ไปทำความตกลงเป็นมิตรกันเป็นเพื่อนกัน ในกรณีนี้ก็คงเช่นเดียวกัน เมื่อเรายังไม่มีอิทธิวิธีไม่มีฤทธิ์ที่จะสู้กับพญางูทั้งสี่ตระกูลได้ ซึ่งเขามีงูทุกชนิดอยู่ในปกครอง ก็ควรจะทำความเป็นมิตร เป็นเพื่อนกันเสีย เป็นเพื่อนเป็นมิตรกับพญางูทั้งสี่ตระกูลนี้เนี่ย เพื่อ เพื่ออะไรเพื่องูต่างๆจะได้ไม่มาทำอันตรายไม่มารบกวนเรา